กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกม Dubai Drift สองนี่คืออะไรอ๋อภาษานะครับเข้ามาเลือกภาษาก่อนนะครับผมก็เลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมไปหาเลือกภาษาโมซัวนะอันนี้ เกมแนวขับรถนะครับเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเกมนี้ผมเคยเล่นไปหลายรอบแล้วนะครับใครหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นเกมนี้ เกมนี้จุดเด่นของมันคือรถที่โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ภาพภาพก็ไม่ได้สวยมากนะแต่ก็ไม่ได้แบบแย่นะครับแล้วก็เป็นภาพแบบปานกลางอะ โอ้เพลงแม่ง นี่ดูรถ โอเค เฮ้ยมันเป็นไทยมันเป็นทีมไทยให้เราเลยวะ ขอแป๊บนึง setting อยู่ไหนวะ ปิดเสียงเพลงดิโอเค เรามีมีอะไรบ้างครับมาดูกัน เรามีโซโล่มีออนไลน์ด้วยนะครับ เราบอกว่าอะไร ดูไว้อ๋อยังไม่เปิดหรอแล้วมันจะมีเอ้าก็มาเอานี่ก็ทำได้นี่ เราเข้ามาดูกันแต่ว่ารถเรายังไม่ได้กดเลือกเลยนะมึงจะเอาเลือกรถไหนไปเล่นเนี่ย มีโหมดออนไลน์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดลงออนไลน์ไปหมดมือบอลด้วยช่วงนี้ นะฮะ หลายคนอ่ะอุ้ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เป็นพวงมาลัยอย่างเงี้ย เรื่องการสอนเล่นก่อนนะครับเดี๋ยว ขอสัตว์เอง โอ้ อ๋อผมไม่ได้ตั้งปุ่มเหรอเขาตั้งปุ่มแป๊บนึงคอนโด โอเค โอ้ยโอ้โหรถมันแรงมากนะเกมเนี้ย ไม่เอาระเบิดด้วยว่ะ โอ้เตะกลวยเตะกลวยอันนี้หมดเตะกลวยนะครับ มี มีเทอร์โบด้วยโอ้ยโอ้โหแรงแรงเกมนี้มันแรงนะ รถค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวเราไปเอาคันอื่นมาเล่นดีกว่า อ่ะ ดูสิว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมา อะไรโซโล่ อันนี้คือ เรามากดรถก่อนนะครับรถเราก็ มีประมาณนี้นะเรามาดูทีละคันกันนะครับสีส้ม รถก็ประมาณนี้ มีหลายแนวนะเกมนี้รถมันมีหลายแนวอยู่ หลากหลายอ่ะ บางครั้งก็แต่งมาให้นะ บางครั้งเราก็ต้องซื้ออ่ะ โอ้ยพวกนี้มันต้องพวกนี้ต้องซื้อไอ้มันหมดนี่หมดอะไรวะเนี่ยซื้อได้ปะ อ่าซื้อได้นะครับเกมนี้มันบอกเติมฟรี ซื้อทุกคันนะครับ เราจะเอาคันโอ้โหคันนี้ไม่เท่ว่ะ ทำไมล้อมันมีล้อมีสามล้อ มันมีแค่สามล้ออ่ะ ที่เท่ดีนะมันไปฉลามเลยอ่ะ โอ้โหคันนี้ ถูกใจไว้โจชาติกดเลย นี่แล้วก็เล่นได้นะครับซื้อได้ รถตำรวจด้วย รถเยอะมากนะคนดูไปหาดูเองนะมันเยอะชิบหายเลย โอ้โหโคตรเยอะเลย เจ้า แล้วแบบแต่ละคันแบบแต่งแต่งซิ่งทั้งนั้นนะครับ เนี่ย อาสามห้าป่ะเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว เยอะจัดรถรถเกมนี้เยอะมากครับ ถ้าเล่นทีละคันนี่น่าจะโหเป็นชั่วโมงอะ เอาคันนี้ก่อนแต่งกันแล้ว พร้อมเสิร์ฟ รอมันมีอะไรบ้างให้เราแต่งไหมนี่ อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยก็ซื้อไปก่อนเฮ้ยเป็นซีนเฮ้ยเป็นเป็นเอฟเฟกต์เหรองั้นจัดมาดิ จัดมาดิ แล้วก็มีอะไร ในตัดในตัดในตัดนี่ในตัดก็มี โอ้ในตัดเรามีเยอะมากอันนี้ระเบิดระเบิดคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน car pack ซื้อได้ไหม อ่าซื้อได้หมดตู้ซื้อได้หมดเลยวะ สุดจริง วี ไอ พี Pack เราซื้อ วี ไอ พี Pack ได้ไหมอยากซื้ออะ โอเคซื้อมาแล้ว ทำไมไม่เห็นปลดล็อกเลยอะ โอเค ก็ มันแต่งอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้นี่ไงล้อโอ้ smoke color อ๋อเป็นสีสีควันนะครับซื้อไปเลย อันนี้คือ smoke color ไม่มีแต่งล้อยังไงอะตัวนี้เหรอ มันเป็น smoke color นะ อันนี้คืออ๋อแต่งหมวกอุ้ย โอ้ ผมเล่นมาตั้งนานผมไม่เคยแต่งหมวกเลยนะ เอาหมวกนี่ไงโจ๊กเกอร์ มันนี่หาไอ้โอ้เท่เว้ย มันแต่งเครื่องได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่คือนี่ไง home garage อ๋อสามารถแต่งอุ้ยแต่ง เดี๋ยวผมซื้อนี่ดิ เชี่ยแต่งรถได้ด้วยเฮ้ยมีอะไรเยอะเหมือนกันในเกมนี้เคยเล่นมานานโอ้โห ทำไมเราเป็นพันเนี้ย รถผมไม่ใช่คันนี้ เอาเนี่ยกันมาสด้า ว่าผมไปเอาคันนี้มาจากไหนเนี่ย แต่มันก็สวยนะ อ่ะคันนี้มา โอ้มันอยู่บนเครื่องบินนี่ว่าเนี่ย เท่จัดจัดโอเคไปเรามาลองเล่นดีกว่าคันนี้ ไม่มีแบบ ขับเล่นชิวๆอ่ะ free mode อ๋อเอาใน free mode free mode คืออะไรวะอันนี้เหรอ น่าจะอันนี้นะ free mode โอเค อุ้ยมีโหมดฮาโลวีนอันนี้กันมา ครับผม free mode มันให้ทำอะไรเนี่ย ดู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  อุ้ย ไหนว่าสีควันไม่เห็นควันไม่เห็นเปลี่ยนเลย ควันไม่เป็นสีเลยขี้โม้ปะเนี่ย อ๋อนี่ไงเปลี่ยนสีโอเคเนี้ย เปลี่ยนสีแค่เนี้ยเลย โอ้โหไม่ขวัญนึกว่าควันแบบประดิบไม่ได้ตัด โอ้ย โอ้ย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 อันนี้คืออ๋อดับเครื่องเหรอ อ้าวดับเครื่อง สวยละสตาร์ทดิ มันการ reboot เครื่องหรือเปล่ามาแล้ว โอ้ยเท่เว้ย นี่มีโหมดนี้ด้วยครับ นี่ โอ้เอาว่ะโอเคมาเล่นกันนะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย